ทุ่งนาเขียวขจีดีจังเลยค่ะ ขับรถผ่านค่ะ เอาทุ่งนาสวยๆ ต้นข้าวสวยๆ มาฝากเพื่อนๆค่ะ เวลาขับรถผ่านตรงนี้ชอบจอดมองค่ะ เพราะว่ามันเขียวสบายตาดีค่ะ เจ้าของนาเขาดูแลนาดีมากเลย ทุกชีวิตต่างต้องดิ้นรนทำมาหากินนะคะ นกก็เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ พามาดูนกค่ะ นกเยอะมากๆเลย ตรงนี้เมื่อก่อนนี้เขาปลูกข้าว ตอนนี้ก็คือเขาเกี่ยวแล้วนะคะ เกี่ยวแล้ว แล้วก็เขาไถกลบไปแล้วค่ะ ไถกลบเพื่อให้ฟางข้าวอ่ะมันเป็นหมักเป็นปุ๋ยนะคะ นกเยอะแยะเลยค่ะ นกก็หากินกุ้งกินปูกินหอยนะคะ ที่เขาไถกลบมันก็จะมีพวกปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ก็จะเป็นอาหารของนกไปนะคะ นกเยอะมากเลยค่ะ บินเต็มเลยค่ะ ตรงนู้นเป็นกลุ่มเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ นู่นนะคะ ตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มเลยค่ะ อีกหน่อยเขาก็จะหว่านข้าวแล้วค่ะ ทำนาแล้วค่ะ ที่นี่น้ำเขาอุดมสมบูรณ์นะคะ เมื่อคืนฝนก็ตก เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือนกเยอะมากเลย เวลาผ่านมาก็คือจะชอบดูแล้วก็จะชอบถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าเวลาปลูกข้าวก็คือจะเขียวสบายตามาก แล้วตอนนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาก็จะหมักฟางข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วค่ะ ให้มันเป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ ตรงเนี้ย ตรงนู้นก็กำลังไถนะคะ ตรงนู้นกำลังไถ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เนี่ยค่ะ อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะได้หว่านข้าวแล้วค่ะ ดูนกสิคะ เนี่ยเห็นไหม กำลังไถค่ะ กำลังไถ นะคะ ก็จะทำนากันแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ พามาดูค่ะ เขาทำนากันค่ะ เราก็ชอบดูค่ะ วิวก็สวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ